สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมคนชอบเหรียญ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล ทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมา พูดถึงราคาเหรียญวาระหรือว่าเหรียญที่ระลึก ที่เพื่อนๆหลายๆคนเข้าใจว่าเป็นเหรียญราคาแพง ซึ่งช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ก็เคยขายเคยแบ่งปันให้กับช่องเครือข่าย ให้กับช่องพันธมิตร ให้กับช่องซื้อมาขายไปนะครับ ก็ไม่ใช่เหรียญราคาแพงตามที่เพื่อนๆเข้าใจนะครับเหรียญที่ระลึกหรือเหรียญวาระนะครับ มันจะมีราคาแพงอยู่ ก็อย่างเช่น กลุ่ม กลุ่มหลักร้อย มันก็จะมีเหรียญหลังครุฑ แล้วก็เหรียญเอเปก อันนี้ราคาหลักร้อยนะครับ ส่วนราคารองจากหลักร้อยลงมาก็เป็นหลักสิบ สามสิบถึงสี่สิบบาทประมาณนี้ก็จะมีพวกธนาคารออมสินอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ แต่เหรียญที่ระลึกหรือเหรียญวาระที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ มันเป็นเหรียญที่เอ่อระลึกย่อยๆ วาระย่อยๆนะครับ ซึ่งราคาไม่แพงนะครับ หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ เหรียญนี้นะครับ ที่ระลึกวาระย่อยๆนะครับก็แบบปกติทั่วไปนะครับ ราคายังไม่แพงนะครับ ก็หลายๆคนนะครับ เข้าใจว่าเป็นราคาแพง ราคาสูงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าใครชอบก็เก็บนะครับ ใครชอบก็เก็บ เก็บสะสมรอราคาในวันอนาคตข้างหน้า ก็เป็นไปได้นะครับอาจจะมีราคาหลักร้อย หลักพันเช่นกันนะครับ แต่ช่องสมาคม ชาแนล เคยแบ่งไปตลอด แบ่งปันไปตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องของพันธมิตรนะครับ ช่องของปานาถคนใจดี ที่ทางช่องสมาคม ชาแนล แบ่งไปนะครับ เหรียญที่ระลึกเหรียญวาระย่อยๆแบบนี้ ก็อยู่ที่ราคา สิบสามถึงสิบห้า บาทนะครับ ต่อเหรียญนะครับ นี่ก็คลิปนี้ก็มาให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครคิดว่าเหรียญ มีราคาสูงหรือเหรียญราคาแพงหรือชอบเหรียญนะครับราคาถูกก็ไม่ ต้องการที่จะแบ่งปันก็เก็บรักษา นะครับเก็บรักษาไว้ นะครับเพื่อที่ในอนาคตข้างหน้ามันอาจจะมีราคานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ